สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับนัทชิลล์นะครับ และวันนี้ก็ทุกคนก็เห็นนะครับ คืออากาศเปลี่ยนแปลงฮะ <laughs> มีฝนตกเล็กน้อย เนื่องจากพายุกำลังจะเข้านะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ครับก็วันนี้เราก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมีงานที่จะต้องไปรีวิวร้านอาหารอัญญานะครับ แถวบริเวณอ่าใกล้ๆสนามหลวงแล้วกัน อยากจะให้ทุกคนที่อยู่ใกล้นะครับ มาเจอมีสารวัตรไอซ์สารวัตรแล้วก็พี่บูม แล้วก็ผมนะครับนัทชิลล์นะครับ อยากให้ทุกคนมาเจอกันอ่าเวลาน่าจะเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ของวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ครับผมและสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็คือจะมีผลงานเพลงของพี่จินตลานะครับ ก็คือจวดจวดจ้าดฟาดบึ้มนะฮะ ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวจะจะไปเข้าห้องอัดกัน อยากให้ทุกคนติดตามผลงานแล้วก็ช่วยกันดูให้ยอดวิวเยอะๆนะครับ พรุ่งนี้นัทก็จะไปเข้าห้องอัดช่วงเช้านะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดู แล้วก็ช่วงบ่ายไปที่รีวิวร้านอาหารครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมาแจ้งให้ เอฟ ซี หรือคนที่ติดตามทุกคนทราบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ